สวัสดี EP สอง ค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เราก็ยังพาทุกท่านอยู่ที่สวนพลอยชนกโชคเก้าชั้นนะคะตำบลบางรักใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งแลนพาเที่ยวค่ะพาผู้ชมทางบ้านมาหาอาจารย์ท่านนะคะ ก็คือมาขอความรู้เกี่ยวกับการ ยกยอดต้นไม้นะคะ แล้วก็ไม้ทุกต้นค่ะ ที่อาจารย์ยกยอดให้เราชมในคลิปนี้นะคะ ก็คือไม้ไม้ราคาหลักแสนนะคะ ผู้ชมคะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ห้ามพลาดกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันต่อเลยนะคะ เมื่อ อี พี ที่แล้วค่ะ ที่เราค้างกันอยู่ก็คืออาจารย์ท่านค่ะ ก็กำลังยกยอดทรัพย์พูนผลอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาต่อกันเลยค่ะ มาชมการยกยอดทรัพย์พูนผลค่ะ ซึ่งไม้ต้นนี้เป็นไม้ที่ที่น่ารักมากเลยนะคะ แทงหน่อออกมาโดยที่ยังไม่เคยยกยอดเลยนะคะ ซึ่งแปลกมากเลยค่ะ เขาแตกออกมาเป็นสองต้นนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ อาจารย์ค่ะก็จะมาแยกหน่อของเขานะคะ เดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะ ใครสนใจอยากจะชมไม้อยากจะซื้อไม้นะคะ สามารถเข้ามาชมได้นะคะ ผู้ชมค่ะสามารถติดต่อสอบถามมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิป แล้วก็ อยากจะเข้ามาที่สวนก็ปักหมุดมาได้ค่ะสวนพลอยชนกโชคเก้าชั้นอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะวันนี้แลนพาผู้ชมทางบ้านมาขอความรู้อาจารย์ค่ะ แล้วก็มาประชาสัมพันธ์งานประกวดวันที่ ยี่สิบ นะคะ ใครอยู่ใกล้เชิญชวนนะคะ ไม้สวยๆอยู่ในกระถางหกนิ้วคุณยกมาได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีพื้นที่ลงค่ะ เพราะว่าอาจารย์แยกเฉดสีให้หมดเลยค่ะ ไม้สีไหนก็ยกมาได้นะคะ
การแยกเฉดสีหลายๆเฉดสีเนี่ยเผื่อ หลายๆท่านเนี่ย มีไม้นะครับ มีไม้นะครับไม้อาจจะเป็นสีนี้ไม่สีแดงอาจจะเป็นสีชมพูสีม่วง
ค่ะ
สีขาว นะครับพวกเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเราแยกเฉดสีให้ทุกไม้ทุกต้นเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเขามีมูลค่าของเขา
ค่ะ
นะครับแล้วเขาจะมาลงประกวดได้ลงมาแข่งขันได้แต่ถ้าเลี้ยงไม้สีอย่างเดียว แล้วไม้ที่สีเหลืองสีออกต่างๆสีม่วงมันก็สู้ไม่ได้
อืม
เนี่ยออกมาแล้วเนี่ย
อ๋อออกมาแล้วโดยที่ไม่ต้องรื้อ
ถ้าเราไม่เอาออกทรงเขาจะเสียเลย
อ่า โอ้นี่นะคะไม่ต้องรื้อเลยค่ะเนี่ยอาจารย์ยกออกมาแล้วก็ติดรากออกมาด้วยค่ะ
อ่า ครับ
เนี่ยติดรากออกมาด้วยอุ้ยสวยมาก เนี่ย หน่อก็สวยต้นแม่ก็สวยเนี่ยไม่ต้องรื้อไม่ต้องรื้อออกมาเลย
ใบอย่างอย่างใบเนี้ยถ้ามันไม่เกี่ยวข้องเอาออกไปก็ได้
ก็ออกได้นะคะ
เอาออกได้ครับ
อ่า อ่าโอเคเนี่ยออกได้
เนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้ว
ค่ะอย่างนี้อย่างนี้เขามีโอกาสที่จะแตกออกมาได้
เอ
สองหน่อ่ได้ไหมคะ
อยากครับยาก
ยาก
ยากแต่อันนี้เขาเขา
อ๋อ
เขาถูกกระตุ้นอ่ะ
อืมถูกกระตุ้นประมาณนั้น <laughs> เป็นที่เข้าใจ <chuckles> ดูค่ะดู
นะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
อ่ะ อันนี้ทาแผลให้เขาเสร็จแล้วก็กลบ
ทาแผลแล้วก็กบเขานะครับกบอ่ากบ
กลบได้เลยนะคะ อันนี้ทาแล้วใช่ไหมเอส
ทาแล้ว
ทาแล้วนะคะ
แค่นี้
อ่านี่แค่เนี้ย
ครับ
แค่นี้เราต้องรดน้ำไหมคะเนี่ย
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
นะครับไม่ต้อง
ไม่ต้องด้วยนะ
เพราะว่าแผลเขารอสักวันหรือสองวันแล้วค่อยลดเพราะว่าแผลมันยังใหม่อยู่
โอ้ยหนูทำผิดสูตรอีกแล้ว
ไม่ถึงลดก็ไม่เป็นไร ลดก็ไม่เป็นไรแต่เรา ไม้อย่างนี้ยังไม่ยังไม่ต้องรดน้ำ
อ๋อ
นะลดก็ไม่เป็นไรครับลดก็ไม่ผิด
เราก็ไม่ผิดนะคะ
ลดก็ไม่ผิด
โอ้ยหนูรดชุ่มเลยอะ
ใช่ แต่ไม้ตัดไปใหม่เนี่ย พยายามลดน้อยๆหน่อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ค่ะ
ไม้ไม้สักยังอยู่เยอะตรงนู้นอีก อีกโต๊ะหนึ่ง
นี่นะคะผู้ชมขาเนี่ยไม้อาจารย์นำเข้ามาทางนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่
ไม้ด่างมีหลายๆชนิดแล้วก็
ต้นนั้น ตัดได้ปะ
แต่ละต้นก็ราคาค่อนข้างที่จะสูง
ดูดูดิอะไรไม่รู้ตัดอีกต้นเนี่ยต้นเหลืองใบเหลืองเมื่อกี้เนี่ย เขาซื้อกัน หกหลักกลาง
นี่นะคะใบใบเหลืองใบเหลืองที่อ๋อใบเหลืองต้นนี้นะคะ
ๆไม่เหลืองเมื่อกี้น่ะ
นี่นะคะ โหสีเขาเหลืองเหมือนเหมือนบุษราคัมเลยนะคะอาจารย์
ใช่ ใช่
โอ้ยหกหลักกลางๆเลยนะคะเนี่ย
เนี่ย เนี่ยดูเนี่ยไม่มีเวลาตัด
อืม เนี่ยนี่นี่โดนตัดไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ เนี่ยดูนะ
แล้วก็เนี่ยเพื่อทำจำนวนขยายจำนวนรากทะลุแบบนี้เลย แข็งแรงมาก ต้นนี้ก็ราคาสูงเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่จำไม่ได้ชื่ออะไรก็ไม่รู้
เอสพอถามชื่อมาเอสต้องเขียนชื่อไว้ <chuckles> ต้องเขียนไว้ข้างกระถางเลย
ที่แรกเขียนไม่หมดครับ
<chuckles> ไอ้ชื่อหายชื่อลบไปใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ามาดูตรงนี้ มีรากมาแน่นอนเพราะรากเห็นรากเขาทิ่มลงไปตรงนั้นแล้ว มาแล้วโอ
แน่ นะป่ะ
้
ก็ประมาณอย่างนี้
รากยาวเฟ้ยเลยแข็งแรงมาก
อ่า ประมาณอย่างนี้
แข็งแรงมากเลย
ตอนนี้ห้างอ่ะยังต้นเป็นหมื่น
นี่นะคะ
ก็เป็นหมื่นนะครับแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจ
ตอนนี้
เราก็มีอยู่แล้วก็ตัดค่อยๆตัดทำไป
นี่นี่ก็น่าน่าจะได้อยู่นะคะอาจารย์หลักหมื่นน่าจะได้อยู่เลยเห็นเขาไลฟ์อยู่ เห็นเขาไลฟ์ขายอยู่น่าจะหลักหมื่นอยู่
ยายต้นพอแล้วไอ้ต้องดูดิต้นที่ว่า เมลูซ่า
อ๋อนี่เมลูซ่าอันเดียวกันไหมเอส
ไม่ไม่ไม่ใช่
อะไรทำไมเอสจำอันนี้ได้
มันแพง
<laughs> อันนี้มันแพงใช่ไหมคะเลยต้องจำชื่อแม่นเลย
นี่นะชื่อแม่น
กี่หลักคะอาจารย์ต้นนี้
ตอนซื้อมาสองแสนฝ่าตอนซื้อ
หก สองแสนกว่านะคะตอนนี้ซื้อมาสองแสนกว่าผู้ชม
ครับ
ยกไปได้กี่ยอดละ
สองสามยอด
สามยอด สามยอด โห ถ้าราคาเขาหล่นลงเนี่ยกว่าจะได้เงินสองแสนคืนนะ
แล้วก็โดนไอ้นั้นไปต้น เอ้ยสองสามต้น
โดนอะไรเหรอ
อียิปต์
ยี่สิบ
มีอียิปต์ด้วยเหรอ
โอ้โหโดนไปสี่ล้านฝากเกือบห้าล้านนะครับ
อ๋อที่ตอนอยู่ข้างล่างอะนะคะ
ใช่ ข้างบนนี่แหละมาโดนใหม่อีกรอบ
อุ้ยมาโดนใหม่อีก
ใช่
มีอียิปต์เข้าด้วยเหรอ
ได้
อุ้ยตายแล้ว
ถอนไปเลย
อาจารย์แล้วอาจารย์มีลงอีเว็บนะคะอียิปต์เข้ามาได้ไง
ใช่มาเจาะเจาะเข้ามาเลยครับ
เมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหมเอส
เอ่ อ
หลายเดือนแล้ว
ประมาณห้าหกเดือนแล้ว
อุ้ยตายแล้วใครช่างบังอาจ
เจาะอีแวบเข้ามาเลย
อุ้ยใจถึงมากเลยอ่ะ
เอ่อเห็นหมดในกล้อง แต
ในกล้องก็เห็นห่มด
อาหา แต่มันไม่ชัด รากขาดแล้วเอ็ดเอ้ย
ลอยนวล
มองไม่เห็น
ลอยนวลจนถึงทุกวันนี้นะคะอาจารย์
ใช่
วิจัยแล้ว
โอ้ดิดเดียวเองเลยเอ็ดเอ้ยจะได้
รอดไหมอย่างเงี้ยมีโอกาสรอดไหม
รอด
รอด
ก็ประมาณอย่างนี้นะครับการการยกยอดไม้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยนี่ก็ยกได้แล้ว เนี่ยทุกคนก็รอยอดอยู่ ตอนนี้ยอรอหน่อบารมีรุ่งเรือง
ต้นนี้นะคะ บารมีรุ่งเรือง
ครับเนี่ย
อันนี้มีคนรออยู่ใช่ไหมคะ
รอรอหน่ออยู่นะครับรอหน่อเพราะว่า
รอนออยู่นะ
ในเมืองไทยเนี่ยขายเอ่อขายยอดไปฟิลิปปินส์
ค่ะ
รู้จะสี่แสนไหม ยกยอดขายฟิลิปปินส์ตอนนี้บ้านเราก็เอ่อ
อ๋อ
ยังไม่ได้จำหน่ายเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยก็ยกยอดได้
อืม
นะครับเนี่ยเตรียมยกยอดได้แล้ว
อืม อาจารย์ค่ะความแตกต่างของเขาที่ราคาเขาได้สูงเนี่ยเป็นเพราะอะไรคะ
เออมันเป็นไม้ตัวใหม่นะครับแล้วก็สีเขาจัดขึ้นนะครับเทียบกับ
สีจัดขึ้น
เทียบกับตัวตัวเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
นะครับสีเขาใกล้เคียงกันมาก
ค่ะ
นะครับ เนี่ยสีเขาจะจะจัดกว่านี้นี่เพิ่งไม้เพิ่งแกะหน่อมา
ค่ะ
แล้วยังสียังไม่เข้าเต็มเข้าเต็มเหมือนต้นว่านะครับต้นแม่เขาสีแดงมาก
ค่ะ
นะครับ
แล้วทุนเดิมเนี่ยใบใบเขาสั้นสั้นมากไหมคะ
สั้นอยู่แล้ว
สั้นอยู่แล้วนะคะ
นะฮะเป็นทรงอย่างนี้เลยลักษณะอย่างนี้เลย
อืม นี่นี่นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะคะ
เป็นเอกลักษณ์นะเป็นคอลเลคชันใหม่ๆเลยครับ
อ่าถือว่าเป็นแพทเทิร์นใหม่นะคะเขาก็เลยราคายังได้นะคะ
ใช่ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ อันนี้เป็นมหาเฮง
อันนี้มหาเฮงมหาเฮงตอนนี้ราคาเขาก็โอเคอยู่นะคะ
ต้นนี้ก็ อยู่ห้าหลัก ปลายปลาย
ห้าหลักปลายๆนะ
นอนะ
หน่ออืมเป็นไม้หน่อด้วยนะคะผู้ชมค่ะ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวจะแก ครับเนี่ยจะแกนอเนี่ยห้าหลักปลายปลาย
ห้าหลักปลายๆนะคะ ห้าหลักปลายๆค่ะ เนี่ย
ไม่มีรากด้วย
อืม ห้าหลักปลายๆก็สักประมาณ
เจ็ดแปดหมื่น
เจ็ดแปดหมื่นนะคะ ผู้ชมขาหน่อด้วยนะ เป็นไม้หน่อด้วย เขาชื่ออะไรนะคะอาจารย์
มหาเฮง
มหาเฮง มหาเฮง โห ใครได้เป็นเจ้าของต้นนี้ก็ต้องมหาเฮงนะคะ ตอนนี้อาจารย์มีแบ่งปันในสวนหลายต้น่ไหมคะ
เอ อมีไปแบ่งไปสี่ต้น
แบ่งไปแล้วสี่ต้นนะคะ
มีครับมีหนุ่มในไร่
ค่ะ
เอ่
หนุ่มในไร่
อของคุณพ่อหนุ่มในไร่
ค่ะ
ที่อะไรไม่รู้อีกต้นหนึ่งแล้วก็ของพระอาจารย์ต้นหนึ่ง
อืม มหาเฮงค่ะผู้ชมขาเนี่ย
มหาเฮง
ต้นนี้ก็ประมาณเจ็ดแปดหมื่น
เจ็ดแปดหมื่น
เจ็ดแปดหมื่น ดูความสวยของเขา แล้วดูนี่ยกมาอีกแล้ว
หน่อใหญ่คือต้นนี้
หน่อ อันนี้ก็คือหน่อนะคะ
หน่อครับ
โอ้ อันนี้ใช้เวลากี่เดือนคะอาจารย์เนี่ยกี่เป็นปีนะคะ
โอ้นี่เป็นปีครับ ใช่
เป็นปี
ตอนนี้ตอนนี้ของของ
อันนี้มีเจ้าของแล้วด้วย
มีแล้วขายไปแล้วขายไปตั้งแต่เล็กเล็กเล็กกว่านี้เลยขายไป แปดเก้าหมื่น เอสนี่ของใครนะเอส อ่าพี่ทองหล่อ
พี่ทองหล่อ
อ่าพี่ทองหล่อต้องตั้งตั้งเอาตัวเล็กๆแล้ว
อืม ค่ะ แล้วก็ผ่านสนามมาหลายสนามแล้วด้วย
โอ้โห ได้ทุกสนามครับ
ได้ทุกสนามเลยนะคะ
ใช่รางวัลที่แล้วยังไม่ได้มอบให้พี่ทองหล่อเลย
ค่ะ
นะครับ
เจ้าของไม้ฝากเลี้ยงไว้นะคะผู้ชมขาเนี่ยฝากเลี้ยงไว้เนี่ย
ครับ
ซื้อหน่อไปแล้วก็ฝากเลี้ยงไว้จนโตขนาดนี้ค่ะ เนี่ยใครสนใจนะคะ
เนี่ย
สามารถสอบถามมาได้นะคะ เนี่ย เจ็ดแปดหมื่น สอบถามมาได้นะคะ จีบกันเองค่ะ จีบกันเอง มหาเฮงค่ะ
มหาเฮง
ตอนนี้ไม้ ไม้ด่างเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าโชคเก้าชั้นตอนนี้ราคาดีงามกว่าไม้ทุกชนิดเลยนะคะ
ก็ยังโอเคอยู่นะครับกับฟิโล โชว์กับฟิโลเข้าเข้าท่ากันแล้วก็ในบางสวนก็ไป ทาง heart shape
ค่ะ
heart shape ก็มีนะครับ ก็ไม้ยังเดินอยู่นะครับไม้ในท้องตลาดก็ยังเหลือถึงราคาจะแผ่วไปสักนิดนึง
ค่ะ
นะครับแต่กระทำไม้สวยก็ยังยืนหลักอยู่ ยังยืนอยู่ได้ยังยืนอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยวันนี้ยังไม่ได้ผสมเกสรเลย
วันนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ เพราะว่าทุกวันอาจารย์ก็จะเดินผสมเกสรนะคะ
เช้าขึ้นมาต้องผสมเกสรก่อนวันนี้พอดี
ค่ะ
ต้องส่งสินค้า
อืม
เขาลงสกัดเลยเลยเลยยัง
วันนี้ เหนื่อยเหนื่อยมาตั้งแต่เช้า
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
เหนื่อยมาตั้งแต่เช้าเลย
นะครับแลนมาตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะ
สงสารเลย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้า
อาจารย์คะ เดี๋ยวท้าย ท้ายคลิปอยากจะให้อาจารย์นะประชาสัมพันธ์ถึงงานประกวดอีกรอบหนึ่งค่ะ
นะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับเพื่อทุกท่านนะครับที่ จะนำไม้มาประกวดก็ดีจะมาเที่ยวชมไม้ก็ดีนะครับหรือจะมาไลฟ์ สดให้กับ เพื่อนๆของตัวเองเห็นนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆของการชมหรือจะไลฟ์ไปต่างประเทศนะครับวันที่ยี่สิบ กรกฎานี้นะครับยี่สิบจะถึงเนี้ยอีกสามวันที่นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่อยู่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับปักหมุดมาได้เลยครับว่าองค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่
ค่ะ
นะครับอยู่ติดกับโรงเบียร์ไฮเนเก้น นะครับปักหมุดมาได้เลยขอเชิญนะครับมาเที่ยวชมมาชมไม้มามาไม้มาประกวดกันนะครับแล้วก็ นะครับทุกอย่างนะครับฟรีหมด นะครับมีอาหารเลี้ยงฟรีอีก
อืม
นะครับ เราจะให้กับกลุ่มโชคเก้าชั้นกลุ่มมาชอบไม้
ค่ะ
ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับเข้ามาเที่ยวชมกันนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็แล้วแต่ฝากทุกท่านนะครับช่วยบอกต่อ
ค่ะ
นะครับช่วยบอกต่อกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ท่านใด ท่านใดอยู่ใกล้เชิญชวนนะคะ งานประกวดโชคเก้าชั้นค่ะ งานนี้ฟรีนะคะไม่มีค่าสมัครนะคะ
ฟรี ไม่มีค่าสมัคร
ใครมีไม้สวยๆ กระถางเริ่มต้นที่ หก นิ้วขึ้นไปนะคะ
หกนิ้วขึ้นไป
ยกมาได้เลยค่ะ
ไม้ทุกสีประกวดได้หมด
ทุกสีเลย ยกมาไม่ต้องกลัว
ไม้สีอ่อนสีแก่มันมีประเภทแยกให้เขา อ่า
อืม โอเคค่ะ วันนี้ช่องแลนแลนพาเที่ยวต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะที่เสียสละเวลาให้แลนแลนมาถ่ายทำนะคะ
ได้ครับผมครับผม ครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับผมครับผมได้โอเคขอบคุณมากขอบคุณ
ค่ะสวัสดีอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
แลนมากครับผม
ค่ะ
บาย
ค่ะ